ดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเบิ่งมือเซียนรถไถอ่ะ เฮ็ดจังไดครับ นี่
ถอยไปเอาปุ๋ยครับ
ถอยไปเอาปุ๋ย เดี๋ยวติดบ่เนี่ย โอ้ เอาเลย โค้งหยังเกาะ
โค้งพริกจิ๋ว
พริกจิ๋ว
พริกจิ๋ว มิเลเนียม 2000
มิเลเนียม สิเหยียบท่อบ่กะว่า เบิ่งครับ ถอยลงเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบิ่งท้าย รถว่างฝั่งหนึ่ง ออกถนนใหญ่แล้วครับ โอ้ สู่คู่ สู่คู่ แข็งมือหน่อยจักหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวก่อนนะ เฮาไปเอาอันนั้น ระวังรถมานำก้น ครับ หลุดบ่นี่
มาหาน้องนั่งแท้
นะ
พ่อก็กิน
บ่ นั่งนี่เลยก็ได้นะ นั่งย่องๆ เอาก็ได้ สิพากันไปเอาปุ๋ยครับ ท่านผู้ชม ช่องมือใหม่เห่อรถไถ อันนี้ก็ดาราในช่องเฮาแล้วนี่ก็ได้ <laughs> มีอยู่สามสี่คน <laughs> เกียร์หยังเนี่ย เกียร์ 3 บ่
เกียร์ 2
โอ้ เกียร์ 2 เร็วอยู่เนาะ เอ้ย มันคือเร็วกว่าไอ้อาร์ทีข่อยวะ
โมเล่ตัวใหญ่
โอ้ โมเล่หน้าตัวใหญ่
โมเล่ตัวหน้า
โอ้ โมเล่หน้า โอ้ สิได้เปลี่ยนตัวนั้นน่ะ
หน้าไว้ก็นี่
โอ้ ไอ้อยู่โมเล่ทั้งหน้านั่นน่ะ ก็จะว่าเกียร์ 2 ข่อย มันบ่เร็วปานนี้ มีรถมานะครับ เข้าไปแล้ว ครับ เซียนดีอยู่ครับ แล่นเร็วเลย ผู้ใดก็เหลียวเบิ่งว่าอันเอ้าคือถ่ายรถไถรถอีแต๊ก <laughs> ผู้ใดก็เหลียวเบิ่งครับ ผู้ชมในช่องสิบ่เบิ่งจังไดครับ ไปออกถนนใหญ่แล้วเฮา รอบปั๊มน้ำมันพุ่นล่ะ ไอ้ สาลีอยู่บ้านอันนั้นหลายๆเด้อบ้านบุง บ้านบุงบ้านเราเป็นแถวไปเนี่ยไปส่งสินค้ามาเนี่ย ขุดล้อกันหลาย อุปกรณ์ภายในรถครับ หลังครับ ทางเข้าขี่มา ทางในหมู่บ้าน ลืมใส่แว่นตาขี่ดินเข้าตาหลาย ไง นี่ขนาดบ่ค่อยได้เร่งเนาะ โอเล่หน้ามันใหญ่ว่าซั่น ผู้ใดก็เหลียวเบิ่งนะเขาเจ้าบ่เคยเห็นอันท้ายรถไถ <laughs> แต่ว่าผู้เบิ่งในช่องน่ะว่าโอ้ยเบิ่งจนขี้คร้านเบิ่งแล้วว่า มื้อนี้สิพากันไปเอาปุ๋ยครับ อยู่ร้าน
รถไถรถอเนกประสงค์
ใส่งานได้อเนกประสงค์ โอ้เผลอแล่นเขาปั๊มหมดแล้วมื้อนี้ เขาเติมน้ำมันให้ปั๊มอีกบ่
ว่าบอกดีครับ
แม่นบ่
น้ำไม่เกิด
ไปมันจะ ขี่เขาปั๊มโกโก้ เดี๋ยวเด้อจะเบิ่งท้ายให้เด้อ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง จอดก่อน หาพอได้ ทางหน้ามีรถมา แอบก่อนแอบก่อน เดี๋ยวมันว่างอีหลีเฮาจังไป นี่อีกคันหนึ่ง แต่คันนี้ไปแล้วก็คันรถเก๋งมาเดี๋ยวจังข้ามได้ ไม่ ข้างหลังก็เร็วอยู่ <laughs> บ่ได้ ข้างหลังก็เร็ว ไอ้สองคันนี่ไปก่อน ข้างหน้าสบาย มอไซค์เดี๋ยวจะกวักมือบอกว่าให้มันไปก่อน มันเร็วแต่ว่า เอาว่าไปหยังข้างหน้าเฮาโล่งแล้ว เดี๋ยวยังอีกคันหนึ่ง ไป ข้ามสี่เลน ข้ามสี่เลนนะครับ ถอยหลังเขา เดี๋ยวนะลงก่อน ลงก่อน <laughs> วันนี้เอารถไถมาซื้อปุ๋ยมาเนี่ย ดับเครื่องบ่ โอเค
ครับพ่อรับอะไรดีครับ
ไปจำหน้าที่ทำไม
16 24 มีครับผมเอา
เอาสองลูกอะไรเรื่อยๆลูก
เรียวอะไรครับผม มีนก
เดี๋ยวนะครับเอาอันนี้ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวจังต่อ